สวัสดีครับว่าไงครับมามี
สวัสดีครับโอ้พระเอกมาครับผม
อุ้ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปู
อุ้ย
ปูแมงเหรอ
นุ้ย อันนี้คือการทักทายกันปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยว
ครับ
โจ ไอ้ วัดศิวดลตาหลุดออกมาเลย
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
น่ากลัวมากเลย้ตาหลุด
ทีมงาน
ตายละอดีต
แสงสีเสียงตะการตาครับ
มาจากอุบลพกอะไรมานี่
อะไรนะครับ
ปาด
มกหม่ำครับ
ปาด พกหมกมัม
ไม่ใช่มกหวก
โอ้ย
เออ
หวกหน่อยไหม
โอ้
เออ
โอ้เป็นแต่เจ็บปวดเอาไป
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้า
เอามาฝากเอื้อย
เออ ไหนเราเอ้ยครับ
โอ้วัดโจมาคุมเข้มนะครับงานนี้ครับ
ซื้อบัตร
ซื้อบัตรยังแล้วครับมันหาซื้อบัตรออนไลน์ได้แล้วล่วงหน้านะครับตอนนี้ครับใช้ออกครับ ทางเมเจอร์ก็ได้ครับ SSD ครับเนี่ยของคุณเลย
สปอนเซอร์ใหม่ครับผม
นี่แต่ก่อนนะดูทำไมอุ้ยทำไมพระเอกเขาหล่อเนาะดูในกล้องในเนี่ย เจอตัวจริง
เป็นไงล่ะ
พูดไม่ได้
เฮ้ย
ตัวจริงก็หล่อครับผม
นี่ถ้าลุกได้นี่ลุกไปจับนมแล้วนะเนี่ย
โอ้ ลุกได้เราก็จะไปรับสิเนาะ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
พอดีกันเลยวันนี้เอาละ
จริงๆอ่ะชายเอาชายคือยอดชาย
โอ้
ชายเอาตุ๊ดคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนจริงๆอ่ะพี่เล็กต้องเป็น
พี่ อยากเป็นอุลตร้าแมน
เลิศ
มีหน้าแอดมินเขาถึงได้กัน
เอา
บอกหนู
อะไรยังไง
ตายแล้วไม่ได้แถลงข่าวค่ะเปิดโต๊ะแถลงข่าว
อะไรยังไง อะไรยังไง อะไรยังไงครับเนี่ย
มีหน้าล่ะ ความลับแตก
อะไรนะ อะไรนะพ่อ
ความลับแตก
แรงมาก
อันนี้คือแฟนพี่เบนซ์นะครับแฟนพี่เบนซ์
โอ้ ยอย่าแฟนหนูจะว่าดิ ที่จริงอ่ะ
เอากอดกันเอา
ที่จริงขาไม่ได้แบบเกิดจากการล้มกันอะไรหรอกนะ
เออ
เล่นผิดท่ากันหนู
โอ
ขาก็เลยเป็นแบบนี้คือออกข่าวไม่ได้เดี๋ยว
้ เออ
ทางต้นสังกัดหรือทางแบบ FC เขาจะแบบว่าเอาว่า
ระวังแฟนถึงนะ
จริงๆแล้วคือขาเขานี่คือเล่นท่าแล้วก็เล่นท่ายากแล้วก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ระวัง นะครับ พูดนะ พูดนะ มาถ่ายสุปตาแล้ว
3 2 1นี่อะไรตพิพิธภัณฑ์คุณเลย คนกับว่าจัก
ยอดครับ เอา คือพระท่านมีไผ่ไหม เพราะ ของวัดศิวดลตาหลุดออกมาเลยน่ากลัวมากเลยตายหลายล้านข่อย
ย่านได้เก็บ
ป้อมแปมก็
เออ ปอมแปมก็หน้าเวอะเลย
น่าเก็บขึ้นรถเลยอ่ะอลิส อลิส อลิสอันนี้นะ ปูโจ ปูโจทำไม
ข้างรถ
โอ้นี่ไงปูโจ
ข้างรถโจพี่หญิง
ใช่ไหมใช่ปูโจไหม อันนี้ใช่ลุงชัยไหม สุดยอดครับ ทุ่มกว่าๆครับ คันอายบ่โสด บ่ขออนุญาตให้จีบ ฮะ ไหน อะไรนะ โอนเลย มันหยุด เข้าเดี๋ยวก็ติ้ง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  โอ้ย วันละ500,000ก็ไม่ค้าง อะไร คือบ่แต่งหน้า แต่ง อลิสแมวแมวแมว แมว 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 มาเร็วเร็วเร็ว โอ้ รถทีมงานมันใส่นอน คนอ่ะ
ติ๊กติ๊ก ติ๊กไปบอกไอ้น้องพี่เน็กไหมหยับรถตู้ น้องไอ้เน็กไหม น้องไส้เน็กไหม
เว้ย
เขาจับแต่งเป็นตะยาน วัดสิบโรตาหลุดออกมาพี่
ยังติดปากก็ไม่ใช่ดอกแน่น่ะ
ป้อมแปมมันเฮ็ดให้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินมากินนม
เอาเลย
เพราะว่าเราก็
โอ้ย
เกรงใจเราไง เราซอยเดียวก็คือว่าที่เรา
เพื่อน
อืม
มันเพื่อนกูบ่เนี่ย
แล้วก็
มันเพื่อนกูบ่เนี่ย
อลิสมันก็ว่าบ่แม่นได้ล่ะ
มันเพื่อนกูไปใส่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ลูกชายมัน
แกเช็ดเกิด
เพื่อนกูไปไหน
กินถึงลูกโดด ไว้หาเรื่องแนมเห็นหน้าไปตกใจ
โอ้โห
กันใจข้าหนาข้าก็ตกใจ
แม่นหยัง
เบิ่งไม่ใช่พวกนั้นน่ะ
หน่อไม้ส้มบ่
สิตีกัน มันเห็นกินมันสิตีกันว่ากันหัวหลอกกันใหญ่
เฮาเอาไปพุ่นหรือเขามากินพี่
เอาไปฝุ่นมาจ้ะ
บ่อ๋อไปตั้งโต๊ะพุ่นแล้วเนาะ
ย่านนั่นมื้อเช้าทาลิปสติกแล้ว
หัวตื่นแต่พร้อมหัว
ห่อแนวกินให้ก็บ่กินเนาะ
ผู้ใด
ลำแพง
เป็นหยัง
เพิ่นย้านนั่นลิปเพิ่นออก
ยัน
ฮะ
เพิ่นย้านลิปเพิ่นออก
ยันรีบออก
ตี้
มื้อเช้า แม่เพิ่นแต่งหน้าให้
มันสิยานบ่งามเนาะ แต่ว่าอัน แต่ได้แต่งหน้าหักดีดิ
นี่ครับขนมจีนนะครับเต็มเลยครับวันนี้นะครับ พี่ตะเวนตกดิน
อันนี้จังโมง เพราะว่า แต่ว่าเรียนนั่นเลิก5 โมง เลิก5 โมงแต่ว่าให้เดินเรื่องมันเสียค่าเทอมไหม เพราะว่าบอกเพราะว่ามือ26 27
สอนแล้วบ่มาติ
มันคือมือสุดท้าย
มาบ่ ขอบคุณ
มันก็แลนหาแหลงมันปานนี่มากหรอมั้ง แต่ว่ามันวาง แต่มันบอกว่า แม่ประมาณทุ่มนึงนี่แหละเดี๋ยวมันวางสิ ก็เลยว่าเคลียร์ค่าเทอมให้เร็วนะเลยวางสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผ
ทุ่มนึงก็กลับมาก็มาอาบน้ำแล้วก็มานี่ก็ทัน
ม
มันจวดข้าวเดียว
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
แต่เมื่อวานนี่บอก เห็นมันถ่ายรูปติดญี่ปุ่นเห็นแต่หัวทองแล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ